แล้วก็คือเราจะมาฝึกการนับคาร์บคำว่าคาร์บของหมอก็คือ carbohydrate เนาะเขาเป็นชื่อย่อนะครับสั้นๆของ carbohydrate นะครับเราเรียกว่าเป็น Carbcounting เป็นหัวใจที่สำคัญมากๆในการที่เราจะควบคุมเรื่องของน้ำหนักจัดการดื้อ Insulin เพราะปัจจุบันนี้ concept ในเรื่องของการ moderate carbohydrate นะครับสำคัญมากยิ่งกว่าการที่เราจะมา counting calorie แล้วนะครับเรื่องของ calorie in calorie out เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันในแวดวงเนาะที่หมอมีการติดตามอ่านข้อมูลอัปเดตอยู่เรื่อยก็คือเรื่องของ การแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคอ้วน obesity medicine เนี่ยพูดถึงน้อยลงแล้วครับเรื่องของ calorie concept เพราะว่า calorie จากอาหารต่างกันนั้นนะครับแคลอรี่ที่เท่ากันจากอาหารที่ต่างชนิดกันอย่างเช่นแคลอรี่จาก แอปเปิล1ลูกกับ พูดง่ายครัวซองหรือว่าโดนัท1ชิ้นอาจจะได้100แคลอรี่เท่ากันแต่เอฟเฟกต์การสื่อสารต่อฮอร์โมนต่อระบบเผาผลาญในร่างกายของเราต่างกันเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของ nutrient นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ในเรื่องของการที่เขามีผลยังไงกับร่างกายดีกว่าการที่เรามา count แคลอรี่โดยที่เราไม่ได้โฟกัสในเรื่องของ nutrient หรือว่าประโยชน์ของสารอาหารนะครับใครที่เป็นแฟนเพจหมอหล่อคอเล่าก็จะคุ้นกับเรื่องของการนับคาร์บกันอยู่แล้วนะครับโอเค มาถัดมาเรามาดูกันนะครับ มาให้ทุกคนฝึกประมาณกันก่อนมามีการบ้านนะครับสำคัญให้ทุกคนดูว่าลองดูว่าข้าวสวยหุงสุก1ถ้วยเล็ก นะครับ1ถ้วยเล็กเนี่ยมีปริมาณ carbohydrate สุทธิเท่าไหร่ทางบ้านตอบมาได้เลยนะ จะได้เป็นการแบบว่าฝึกการนับคาร์บของเราการกะคาร์บของเราว่าจะแม่นจะเป๊ะหรือไม่ข้าวเหนียวหุงสุก1ถ้วยเล็กในรูปนี้ครับมีคาร์บเท่าไหร่นะลองตอบมาได้เลยนะแล้วก็เส้นบะหมี่ลวกสุก1ทัพพีที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวถ้วยโปรดของเรานะครับมีคาร์บประมาณเท่าไหร่ ตอบถูกไหม ถ้าใครตอบถูกบ้างก็มาครับ มาเริ่มฝึกเขากัน เอาละนะครับถัดมานะครับข้อที่2นะครับข้าวกล้องหุงสุก1ถ้วยเล็กข้าวมันปูหุงสุก1ถ้วยเล็กแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่หุงสุก1ถ้วยเล็กมีปริมาณคาร์บเท่าไหร่ทุกคน สุทธินะเอาสุทธิลองพิมพ์กันเข้ามาหน่อยหมอขอดูหน่อยสิทางบ้านมีใครตอบถูกบ้างมีตอบตัวเลขเข้ามากันบ้างหรือยัง สวัสดีคุณหมูบีคุณสุวรรณาคุณวิไลวรรณคุณแต้วคุณศิริลักษณ์นะครับลองกะประมาณกันเข้ามาหน่อยนะใครตอบถูกบ้าง แล้วก็3ครับคีนัวหุงสุก1ถ้วยเล็ก เม็ดมะม่วงหิมพานต์1กำมือในรูป แล้วก็ขนมปังขาว3แผ่นเนี่ย3แผ่นถ้ากินหมดเนี้ยมีคาร์บสุทธิเท่าไหร่ถ้าเราตอบได้แสดงว่าเราเข้าใจ concept ในเรื่องของการ count carb Carbcounting ครับจะทำให้เรากะปริมาณของ carbohydrate ต่อวันได้นะครับคุณหมูบีตอบแล้วว่า21กรัมนะเอาล่ะก่อนที่เราจะไปหาคำตอบไปเฉลยกันนะครับนะเรามาดู การกะประมาณของหมอกันอ้าวแอบเฉลยแล้วนะครับ carbohydrate สุทธินะครับในข้าวสวย1ทัพพีข้าวเหนียวครึ่งทัพพีข้าวต้ม2ทัพพีขนมจีน1ทัพพีก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่1วุ้นเส้น1หรือบะหมี่1ทัพพีนะครับโดยประมาณแล้วจะมี carbohydrate สุทธิอยู่ที่ประมาณสัก 15-20 กรัมต่อ1ส่วน การนับคาร์บสุทธิไม่ได้แปลว่าเราเอาข้าวไปชั่งแล้วเท่ากับปริมาณคาร์บนะครับทุกคนมันเป็นการที่เราประมาณว่าจำนวน carbohydrate ที่อยู่ในข้าวเนี่ยนะถ้าเป็นพวกกลุ่มข้าวที่มีการขัดสีมาเยอะๆอย่างเช่นข้าวเจ้าข้าวเหนียวอะไรพวกนี้ครับที่ไม่ใช่ข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยอาจจะมีปริมาณ carbohydrate เยอะหน่อยเพราะว่าเส้นใยมันน้อยลงถูกต้องไหมครับ ถ้าเป็นพวกกลุ่มลูกเดือยมันเทศต้มสุกฟักทอง2ทัพพีถั่วแดงสุก1ทัพพีก็จะมีคาร์บประมาณ20กรัมเหมือนกัน เราลองมาดูกลุ่มคาร์บแปรรูปนะอย่างเช่นขนมปัง1แผ่นแครกเกอร์6แผ่นเห็นไหมฮะพวกนี้เป็น refined carbohydrate ก็จะเป็นคาร์บแปรรูปจะมีคาร์บ ประมาณ20กรัมเหมือนกันแต่ การกากบาทของหมอนั้นจะบอกทุกคนว่าไม่ควรกินถ้าเราเลี่ยงได้นะครับโดยเฉลยนะครับก็จะเห็นว่าถ้าเรากินข้าวอย่างเช่นเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นเขาก็จะเสิร์ฟข้าวเราถ้วยเล็กๆถ้วยหนึ่งอย่างนี้ครับเราได้ carbohydrate แล้วประมาณ20กรัมนะครับเราไปกินก๋วยเตี๋ยวชามนึงนะครับแม่ค้าลวกก๋วยเตี๋ยวให้เรา1ยวงอย่างเงี้ย1ทัพพีอย่างเงี้ยเราก็จะได้คาร์บแล้วประมาณ 15-20 กรัมเราไปกินส้มตำอาหารอีสานแซ่บๆนะครับเราไปกิน ข้าวเหนียวกระติบหนึ่งเล็กๆอย่างเงี้ยครับทุกคนเราก็จะได้คาร์บค่อนข้างเยอะนะเพราะข้าวเหนียวเขามีความแบบแน่นๆเขามีความที่แบบ เม็ดข้าวเขาอยู่ติดๆกันการที่กระจุกเข้าไปในกระติบนึงได้ปริมาณก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ข้าวเหนียวเขามีค่า glycemic load glycemic index ที่ค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะ ก็ทบทวนกันอีกทีนึงครับสิ่งที่อยู่ในจานเหล่านี้นะครับกากบาทไม่ค่อยแนะนำให้อยากให้กินไม่ว่าจะเป็นขนมปังสุกบะหมี่สุกเส้นลวกเส้นหมี่มักกะโรนีสปาเกตตี้แครกเกอร์พวกนี้นะครับเป็น carbohydrate แปรรูปเนาะ ครับสุทธิก็ประมาณ20กรัมนะครับ ในตัวเลขถัดมานะครับในข้อมูลถัดมาในอาหารในแต่ละพอชั่นที่โชว์ดังต่อไปนี้มีปริมาณ carbohydrate เท่าไหร่ จะอ่านให้ฟังนะข้าวสวย1ทัพพีถ้วยเล็กๆนะครับเนี่ยก็จะมีคาร์บประมาณ18กรัมข้าวเหนียว1กระติบอันนี้กระติบอัดแน่นมากเลยก็อยู่ที่ประมาณ36กรัมนะครับวุ้นเส้นอยู่ที่18นะข้าวโพดถ้าเรากิน2อันเล็กๆอย่างเงี้ยครับก็มีคาร์บประมาณ20กรัมนะครับถ้าเรากินฟักทอง2ชิ้นเล็กๆนะซึ่งฟักทองส่วนตัวแนะนำนะเพราะเขาเป็น complex carbohydrate นะครับเหมาะสำหรับการที่เรากินในช่วงที่เราปรับควบคุมในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็น้ำตาลนะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยเพราะว่ามีคาร์บประมาณ7กรัมนะครับมันเทศ100กรัมมีคาร์บประมาณ20ขนมปังแผ่นหนึ่งฟาดไปแล้ว18กรัมไม่เหมาะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขนมปังขาวเนาะแครกเกอร์1แผ่นมีคาร์บ3ถ้าโอ้โหเราไม่มีใครกินแครกเกอร์แผ่นหนึ่งถูกไหมส่วนใหญ่เราก็กินไม่ต่ำกว่า5นะครับ5 3ก็15แล้วเนาะคุกกี้ชิ้นหนึ่งนะครับอัดแน่นไปด้วยคาร์บแล้วก็น้ำตาลประมาณ9กรัม เห็นไหมพวกกลุ่มคาร์บแปรรูปไม่เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะทาน ถัดมาเรามาดูตัวเลขใน carbohydrate กลุ่มถัดมากันนะครับสปาเกตตี้มักกะโรนีถ้วยนี้40กรัมครับจัดไปเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้หมายให้ทุกคนกินนะหมายถึงว่าปริมาณคาร์บมันค่อนข้างเยอะนะครับขนมปังที่แบบโอ้โหเราไปเดินตามห้างมันแบบล่อตาล่อใจกลิ่นหอมเย้ายวนเราเหลือเกินนะครับอันนี้ก็ไม่อยากจะให้แวะนะนานๆนานๆทีกินได้แต่ถ้าเราต้องการที่จะคุมน้ำหนักน้ำตาลไขมัน <coughs> ไตรกลีเซอไรด์ก็ไม่ควรนะครับที่จะทาน พวกกลุ่มข้าวขาวก็กินได้ในปริมาณในสัดส่วนที่เหมาะสมนะ โอเคกลุ่มนี้เป็น refined carbohydrate ไหนใครที่เป็นสายครัวซองโดนัทชาไข่มุก คุกกี้ คอนเฟลก <laughs> นะหรือแม้กระทั่งพวกขนมปังวัฟเฟิลพวกนี้บ้างครับบะหมี่สำเร็จรูปพวกกลุ่มนี้ต้องบอกว่าเป็น refined carbohydrate นะเป็นตัวที่ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มอาหารแปรรูปเป็น processed food ultra processed food ที่ไม่ใช่ไม่ดีต่อแค่ ไม่ใช่มีแค่ไม่ดีต่อแค่เรื่องของ Insulin เรื่องของระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราด้วยนะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเขามีผลกับเรื่องของหลายๆระบบในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นระบบลำไส้ gut นะครับ gut health เนาะการที่เรากิน ultra processed food เยอะๆส่วนใหญ่ก็จะมาทำมาจากเรื่องของข้าวสาลีเขาจะมีกลูเตนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ในคนที่มี food sensitivity ต่อกลูเตนก็อาจจะมีภาวะ จุลินทรีย์ในลำไส้ที่ไม่สมดุลนะครับเราเรียกว่าเรื่องของ gut dysbiosis นะครับทำให้เกิดภาวะ leaky gut syndrome ได้อันนี้น่าจะเข้าใจเนาะมาครับเฉลยมาทุกคนเฉลยแล้วนะประมาณกันถูกไหมหมอว่าอันนี้น่าจะค่อนข้างละเอียดแล้วก็เห็นภาพชัดเจนนะครับ วันนี้ขออนุญาตจิบน้ำบ่อยหน่อยนะครับ ข้าวสวย1ถ้วยเล็กมีคาร์บประมาณ 15-20 หมอใส่เป็น ช่วงไว้เพราะว่า <coughs> ในแต่ละร้านถ้วยก็อาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆการที่ตักมาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้แบบตักทัพพีนึงแบบเป๊ะๆชั่งทีเดียวเราต้องใช้สายตาอันเป็นแหลมคมของเราครับสายตาเหี่ยวของเราในการเนี่ยกะประมาณนะแบบนี้แหละนะครับในชีวิตจริงเราต้องฝึกกะประมาณ carbohydrate นะครับข้าวเหนียว 20-30 แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับประมาณ 20-30 ส่วนข้าวประเภทข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับข้าวกล้องข้าวมันปูก็ประมาณ 15-20 กรัมของ carbohydrate นะครับสุทธิหรือว่า net carb คีนัวถ้วยนี้ครับเล็กๆใครชอบคีนัวบ้างครับคีนัวถือว่าเป็น superfood นะเป็น superfood ที่เป็นธัญพืชที่มีที่มามาจากอเมริกาใต้เนาะประเทศแถบประเทศเปรูนะครับเขาก็มี โปรตีนเป็น plant-based protein ที่ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บ้านเราก็เริ่มเอามาทำในอาหารสุขภาพมากขึ้นก็มี carb เหมือนกันนะประมาณ20กรัมนะครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์1กรัมมือนะครับมี carb ประมาณ20กรัมถ้ากินขนมปัง3แผ่นนี้จัดไปเลยนะครับได้เต็มที่เลย50กรัม carbohydrate สุทธิซึ่งต้องบอกว่าขนมปังเนี่ยถ้าใครบอกว่า breakfast ด้วยขนมปังปิ้งแล้วก็แบบกาแฟสำหรับหมอว่ามันไม่ค่อย healthy เท่าไหร่เนาะกับการที่เราจะ breakfast นะครับแล้วเราจะมาดูกันว่าเราควรจะ breakfast มื้อแรกด้วยเมนูอย่างไรกันบ้างนะครับ ผลไม้ก็เช่นกันทุกคนทุกท่านอย่าคิดว่าผลไม้กินได้ไม่จำกัด unlimited นะเพราะว่าในผลไม้เขาก็มีน้ำตาลเช่นกันไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลฟรุกโตสเนาะซึ่งเป็นน้ำตาลที่อยู่ในผลไม้ ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นอยู่ใน1จานนี้มี carb โดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ15กรัม ถ้าเราทำ Carbcounting เราจะต้องนับ carbohydrate ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวเส้นแป้งเครื่องดื่มรวมไปถึงผลไม้และก็ผักนะครับบางอย่างด้วยเนาะ แตงโมองุ่นชมพู่แคนตาลูปนะครับ มะละกอสุกกล้วยพวกนี้เราจะนับจำนวน carb ทั้งหมดเช่นกันนะครับ เราจะเห็นว่าผลไม้ยิ่งมีรสหวานมากอย่างเช่นมะขามหวานขนุนมังคุดลองกองลิ้นจี่ลำไยนะครับจำนวนน้อยลงได้ carbohydrate ก็จะเท่าๆกับผลไม้ชนิดอื่นที่มีปริมาณน้ำเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเข้ามาหาหมอแล้วก็ถามว่าถ้าผลไม้ควรจะกินอะไรดีส่วนตัวก็จะแนะนำผลไม้ที่เขามีไฟเบอร์เยอะแล้วก็มีปริมาณน้ำเยอะจะทำให้เราอิ่มง่ายอิ่มเร็วอย่างเช่นแก้วมังกรนะครับแอปเปิลนะแล้วก็อาจจะเป็นผลไม้พวกตระกูลแตงโมจริงกินได้เขามีปริมาณน้ำที่ค่อนข้างเยอะนะครับฝรั่งก็อาจจะประมาณสักครึ่งลูกหรือว่าไม่เกินลูกหนึ่งได้นะครับ ทุเรียนก็ต้องบอกว่าให้คาร์บที่ค่อนข้างเยอะ เราอย่าให้ทุเรียน เขาเรียกว่ามามีอำนาจเหนือเรานะเพราะว่าบางคนเป็นสายชอบทุเรียนมากก็อาจจะกินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผลไม้เราก็ต้องนับคาร์บด้วยเช่นกันนะครับในกลุ่มของผักถ้าเป็นผักตระกูลไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลีนะครับกะหล่ำดอกนะครับผักใบเขียวหน่อไม้ฝรั่งนะ แครอทนะครับพวกกลุ่มมะระต้มสุกแตงกวาอะไรพวกนี้ฮะส่วนใหญ่แล้วหมออยากให้โปรโมทให้กินเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเขามีเส้นใยอาหารมี dietary fiber นะครับแล้วก็ปริมาณคาร์บไม่ได้เยอะมากเลยถ้วยทั้งหมดนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก5กรัมเท่านั้นเองนะครับก็ทุกคนถ้ากินผักสดก็ล้างให้สะอาดให้ปราศจากยาฆ่าแมลงสารพิษตกค้างนะครับแต่ถ้าเป็นผักบางอย่างที่ต้องเอาไปทำให้สุกก่อนไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำดอกบรอกโคลีนะครับพวกนี้ก็ ลวกหรือว่าต้มให้สุกนะครับก็ถือว่าเป็นผักที่ค่อนข้างให้เส้นใยอาหารเยอะแล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุนะครับที่ให้เราได้เช่นกัน